สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ2ตัวบนเน้นตรงชน10สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ10สูตรอย่างไรมาดูกันนะครับ ก็จะได้เป็น10บน3สูตร ในบน8สูตรเป็น11สูตรแต่ไม่ได้มีตัวไหนชนถึง8สูตรมันมีชนแค่7สูตรสูงสุดเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8สูตรแต่ไม่มีตัวไหนชนถึง8สูตรมีแค่7สูตรก็วัดดวงไปที่7สูตรนั่นเองนะครับเนาะ ที่มาของตัวเลขหลัก10โละหมดแล้วนะแต่ตัวนี้ใช้ไปโละไปเนาะ ก็เหลืออยู่3สูตรที่เดินในงวดที่แล้วเนาะ B1 C1 C3 1 2 3 4 5 7 1 2 3 4 5 7 8 0คือตัวนี้เนาะ1 2 3 4 5 7 8 0ถ้าเราเข้าเลข9นะครับ เลข9ออกหลัก10คือ96นั่นเองนะครับ ปกติมันเข้ามันเดินสุดหน้ากระดาษแล้วนะ เดินยาวมากแต่ว่า เอามาเดินเอามาใช้งานแค่เอามาให้เป็นตัวอย่างแค่นี้เนาะจะได้มีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับ ก็คือที่นี่ก็คือสูตรนี้นะครับ แม่สูตรก็คือตัวนี้ที่ยังเหลืออยู่ ใช้ไปโละไปถ้าหลุดก็คือโละเลยนะ8ตัว จะใช้แค่6แล้วต่อไปเนาะ นี่จะยืนที่6เนาะสูตรปักหลักจะยืนแค่6เอง ที่มันเหลืออยู่ก็ใช้ไปถ้าหลุดก็โละถ้ายังไม่หลุดก็ใช้ไปนี่นะครับ สูตร C 1กับ C 3ที่ยังเหลืออยู่เนาะ1 4 3ก็คือ4 6 8 9 0 1 2 4 6 8 9 0 1 2คือตัวนี้มันให้เราเข้าเลข9 6 9 6เนาะ 4 3 8 9 0 2 3 4 6นะครับยืน8ตัวให้ไม่หลุดเนาะ แล้วเข้าเลข9นั่นเองนะครับเนาะ ก็คือ3สูตรนี้นั่นเองนะครับที่มาของตัวเลขเนาะหลัก10 8ตัว3สูตร8ตัวนี้นะครับ ยังรอด ยังเหลือรอดนั่นเอง อันนี้8สูตรเข้า7สูตรเนาะ3บวก7ก็เป็น10นั่นเอง หน่วยบน ที่มาของหน่วยบน1 2 3 4 5 6 7 8คือตัวนี้เนาะ1 2 3 4 6 7 8นะครับเข้า6หมดเข้า6เฮ้ยเข้า9เนาะเมื่อที่แล้วเฮ้ย6หลักหน่วยนี่หว่าเนาะ นี่เข้าหลักหน่วย6 9 6กันเองนะครับ3 4 5 6 8 9 0 2คือตัวนี้3 2 8 9 0 2นั่นเองที่มาของ ตัวเลข แม่สูตรที่เหลืออยู่ เอง แล้วก็ อีกที2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9 1ก็คือ ตัวนี้เอง1 2 3 4 5 6 7 8คือตัวนี้อันเอง9 0 1 2 4 5 6 7คือตัวนี้9 0 1 3 4 5 6ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ไป9 0 1 3 4 6 7ไหม ไป9 0 1 3 4 6 7 9 0 1 3 4 6 7พูดผิดอีก เองนะแต่เขียนถูกอยู่เนาะ2 3 5 6 7 8 9 0 2 3 6 7 8 9 0คือตัวนี้4 5 6 7 8 9 0 1 4 6 7 8 9 0 1คือตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะ นี่เป็นที่มาของตัวเลขที่ยัง8ตัวที่รอดในงวดที่แล้วเนาะ นี่ต้องมา8สูตรนี่8แต่เหลือ7แต่ชนกัน7ไม่มีตัวไหนชนถึง8เนาะ อย่างเช่นเนาะ หลักสิบจะชนที่ สามสูตรก็จะเป็น0 2 4 5 8เนาะ0 2 4 5 8 0 2 4 5 8 0 2 4 5 8ชน3สูตรนั่นเองเนาะ เอามาเขียนไว้ตรงนี้เนาะ0 2 4 5 8และหลักหน่วย8สูตรชนแค่7สูตรเนาะนั่นเอง4 1 2 3 4 5 6 7 4ก็มี7สูตรไม่มีสูตรนี้นั่นเอง5 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีสูตรนี้นั่นเอง5 6ก็จะมี7สูตร1 2 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีสูตรนี้7ก็จะมี7สูตร1ไม่มีสูตรนี้2 3 4 5 6 7 8ก็มี7สูตร1 2 3 4ไม่มีสูตรนี้5 6 7นั่นเองก็จะมีอย่างละ7สูตร ไม่ถึง8สูตรก็3 3 บวก 7ก็ได้10สูตรนั่นเองนี่คือ10สูตรถ้า10สูตรไม่มีสูตรใดหลุดก็คือตรงนี้นะ จับคู่เนาะ จับคู่ บนต้นจะเป็น3สูตร ในบนจะเป็น10สูตรจะเป็น7สูตรนั่นเอง 3บวก7ก็ได้10สูตร10สูตรถ้าไม่มีสูตรใดหลุดเลย2ตัวบนเน้นตรงไว้อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ เองเน้นตรงนะชุดนี้นะ อาจจะมากลับได้แต่มันเด่นไปที่ตรงนั่นเอง สองตัวบนเด่นเน้นตรงไว้อย่างนี้ นั่นเอง แล้วผมก็จะใช้สูตรกรรมการคัดเด่นก่อนสรุปเนาะใช้สูตรกรรมการใน3 EP แรกของบนเนาะ คือ10 11 12นี่นะครับเนาะ เอง ใคร ดูคลิปก่อนๆก็จะรู้เนาะ04ว่าชนกี่สูตรนะครับสีนี้ชน3สูตรชนิดชน2 ใน3 EP สีเหลืองชน1 ใน3 EP นั่นเองนะครับเนาะ04มีไหมนะครับไม่มี ไม่ชน ไม่ชนสัก EP ดับสุดท้ายเลยตอนนี้24ชนกี่ EP 24ไม่ชน ไม่ชน24ไม่ชนใน3 EP 44ไม่มีชนใน3 EP เนาะ44ไม่มีชน ไม่มีชน ไม่มีชน ใน1ใน3 EP 54 54จะมีอยู่3 EP สีนี้เนาะ54มีอยู่3 EP นะถ้า สีนี้3ใน3 EP นั่นเองจะเป็นสีนี้3ใน3 EP เนาะ84ชนกี่ EP ดูกันนะครับ84 84ไม่ชน ไม่ชน ไม่ชน84ก็คัดออกเอาไว้ก่อนสุดท้ายเพื่อนนะครับไม่ชนจาก EP นะครับ05ชนกี่ EP ดูกันนะครับ สีนี้ชน3 EP นะครับ3 EP ถ้าสีนี้เนาะ สีนี้ชน3 EP 25สีนี้ชน3 EP 3ใน3 EP นั่นเองนะครับ3ใน3 EP 45 45สีนี้ชน3ใน3 EP นี่ 55 55มีชนหรือเปล่าเบิ้ลเนาะ3 EP นี้ไม่ชน เห็นมีแต่99เนาะ55มีนี่นะ มี55กับ99เนาะ55มี1 EP เนาะ55กับ99มี1 EP นี่55มี1 EP 85ไม่ชนเนาะ85มี2 EP นะครับ เนาะ2 EP ไหน1 2อ๋อ2 2 EP 06 06ชน ไม่ชนไม่ชนไม่ชนสัก EP 06คัดออกนั่นเองนะครับ26 26มีกี่ EP มาดูกันนะครับ26ไม่มีชนสัก EP ก็กาออกนะครับ คัดออก มาพิจารณาเป็นอันดับสุดท้ายนะ46 46มีไหม46ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนใน3 EP เราคัดออกนั่นเองนะครับเนาะ56ผมน่าจะมี2เนาะ คงมี2 EP นะครับสีชมพู86มีไหม ไม่ชน นี่ก็ ไม่ชนนะครับ86ไม่มีสัก EP นะครับ07 07ชน3 EP นะครับสีนี้เนาะชน3 EP นะนั่นเอง27สีชมพูชน2 EP เนาะ47ชนกี่ EP 47สีนี้ชน3 EP เนาะ โอ้นี่มองผ่าน3 EP 57ชน GP 57 57ไม่มีสัก EP นะครับ57มีอยู่1 EP 57มี1 EP นะครับ87ชนที่2 EP นะครับ2 EP 08 08ชนกี่ EP มาดูกันนะครับ08ไม่เห็นสัก EP นะครับ ไม่ชนสัก EP นะ28 28ชนกี่ EP มาดูกันนะครับ EP นี้ไม่มี28นะครับ28ไม่มีไม่ชน28ไม่ชนสัก EP นะครับ หายเลย48 48ไม่ชนนะครับ ไม่มีชนสัก EP นะครับ58 58 2 EP นะครับสีนี้เนาะ88ไม่มีชนนะครับ มีแต่55กับ99เนาะ ใน3 EP อันนั้นเพราะฉะนั้นก็ได้ตามนี้นะครับเด่นสุดจะเป็นสีส้ม อันดับ1สีส้มนี้ อันดับ2สีชมพูอันดับ3สีเหลือง อันดับ4กากบาทนะครับ ปีนี้ก็เป็น EP ที่19แล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง สูตรหวยไทย956นะครับ เมื่อกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ